I know you told your friend you're not okay.
ที่โรงเรียนพวกนักเลงจับเด็กๆเอาไว้ที่ห้องเรียนห้องหนึ่งในห้องประชุมผู้ปกครองต่างวิตกกังวลฮาลีนยิ้มเยาะและแกล้งทำเป็นร้องไห้นักเลงสองคนมาที่ห้องประชุมพวกเขาใช้ปืนยิงขู่ให้ทุกคนยกมือขึ้นและนั่งลงกับพื้นเอกัมพบว่าเขาไม่ได้เอาปืนมาด้วยจึงตัดสินใจต่อสู้กับพวกนักเลงแต่เขาก็ถูกขู่ด้วยปืนผู้ปกครองต่างขอร้องให้พวกนักเลงปล่อยเด็กๆไปนักเลงคนหนึ่งยิงปืนขู่ให้ทุกคนเงียบจากนั้นพวกมันก็มัดเอกัมไว้กับเสารวบรวมโทรศัพท์ของทุกคนมาเก็บไว้เอกัมถามนักเลงว่าพวกมันต้องการอะไรฮาลีนคิดว่าเธอหวังว่าพวกนักเลงจะทำตามแผนการของเธอในห้องเรียนอาเลียกับอามันร้องไห้นักเลงบอกให้ทั้งสองเงียบอาเลียบอกให้นักเลงปล่อยพวกเขาไปและเอกัมจะต้องมาช่วยพวกเขานักเลงพาอาเลียกับอามันไปอยู่ที่ห้องเรียนอีกห้องหนึ่งแยกจากเด็กคนอื่นๆอาเลียก็เผลอทำหน้ากากลิงร่วงตกพื้นที่ห้องประชุมเนมัตบอกให้ฮาลีนดูแลไทเกอร์ตัวเธอจะไปเบี่ยงเบนความสนใจของพวกนักเลงฮาลีนคิดว่าถ้าเนมัตกับเอกัมช่วยอาเลียได้แผนการของเธอก็จะล้มเหลวเนมัตแอบไปเปิดเครื่องพ่นควันที่เวทีแกล้งร้องตะโกนว่าไฟไหม้เธอใช้จังหวะนั้นแก้มัดให้เอกัมเอกัมบอกให้เนมัตพาฮาลีนกับไทเกอร์ออกไปจากห้องประชุมเขาจะโทรบอกลูกน้องของเขาต่อมาฮาลีนก็พาไทเกอร์มานั่งในรถยนต์ที่ลานจอดรถเธอวิดีโอคอลคุยกับนักเลงและถามว่าอาเลียอยู่กับเขาหรือไม่นักเลงบอกว่าใช่ฮาลีนบอกนักเลงว่าจะต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับอาเลียเอกัมรักอาเลียมากและให้ระมัดระวังเอกัมด้วยนักเลงบอกให้ฮาลีนไม่ต้องกังวลเขาได้โทรเรียกลูกน้องมาเพิ่มแล้วฮาลีนคิดว่าเอกัมกับเนมัตไม่ควรจะไปช่วยอาเลียได้อีกด้านหนึ่งเอกัมก็โทรบอกให้อาบีรีบพาตำรวจมาที่โรงเรียนเพราะมีพวกนักเลงจับเด็กๆเป็นตัวประกันเอาไว้เนมัตใช้บันไดปีนขึ้นมาบนอาคารเรียนเห็นเด็กๆอยู่ในห้องเรียนห้องหนึ่งเธอบอกให้เด็กๆอยู่ในความสงบถามว่าอาเลียอยู่ที่ไหนเด็กหญิงคนหนึ่งก็บอกเนมัตว่านักเลงคนหนึ่งได้พาอาเลียกับอามันไปจากที่นี่แล้วที่ห้องประชุมเอกัมก็ต่อสู้กับนักเลงคนหนึ่งและแย่งปืนมาได้ในขณะเดียวกันเนมัตกำลังพาเด็กๆออกไปจากห้องเรียนฮาลีนก็มองขึ้นไปบนอาคารเรียนเห็นเนมัตจึงโทรบอกนักเลงว่าเนมัตกำลังช่วยเด็กๆอยู่เธอก็บอกแผนการให้นักเลงฟังที่ห้องประชุมซูคีกับผู้ปกครองคนอื่ๆช่วยกันทุบตีนักเลงคนหนึ่งเอกัมมาที่ห้องเรียนบอกให้เด็กๆออกไปจากที่นี่และถามว่าอาเลียอยู่ที่ไหนเด็กหญิงคนหนึ่งก็บอกว่านักเลงคนหนึ่งได้พาอาเลียไปจากที่นี่แล้วที่ลานจอดรถฮาลีนพยายามบอกให้ผู้ปกครองคนอื่นๆไม่ต้องกังวลเธอเห็นเอกัมพาเด็กๆออกมาฝ่ายซูคีถามเอกัมว่าอามันอยู่ที่ไหนเอกัมบอกว่าอาเลียก็หายตัวไปเช่นกันฮาลีนบอกเอกัมว่าเธอเห็นเนมัตเข้าไปในอาคารเรียนเอกัมก็รีบวิ่งกลับไปเนมัตพาเด็กสามคนผ่านมาที่ห้องเรียนอีกห้องและเห็นอาเลียอยู่ในนั้นอาเลียบอกให้เนมัตมาช่วยเธอนักเลงก็ชี้ปืนไปที่อาเลียเนมัตขอร้องให้นักเลงปล่อยตัวอาเลียไปนักเลงบอกให้เนมัตส่งเด็กสามคนมาให้เขาเพื่อจะแลกกับอาเลียเนมัตได้ยินก็ตกใจอาเลียก็ร้องไห้บอกให้เนมัตช่วยเธอ เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบหกเนมัตบอกนักเลงว่าเธอไม่สามารถจะมอบเด็กสามคนนี้ให้กับพวกมันได้เธอบอกให้นักเลงจับเธอเป็นตัวประกันและปล่อยเด็กๆไปแต่นักเลงปฏิเสธฮาลีนแอบดูเหตุการณ์อยู่คิดว่าอาเลียจะได้รู้ว่าเนมัตรักเธอหรือไม่เนมัตบอกนักเลงว่าเธอจะส่งตัวเด็กๆให้เขาได้อย่างไรอาเลียร้องบอกให้เนมัตช่วยเธอเนมัตบอกว่าเธอจะไม่ปล่อยให้อะไรเกิดขึ้นกับอาเลียเอกัมมาที่นั่นนักเลงให้เอกัมวางปืนลงฮาลีนสงสัยว่าเอกัมมาที่นี่ได้อย่างไรไรเอกัมทิ้งปืนลงพื้นนักเลงขู่ให้เอกัมอย่าคิดทำอะไรซูคีมาที่นั่นและจะเข้าไปช่วยอามันแต่เอกัมบอกซูคีว่าพวกนักเลงมีปืนอยู่เอกัมให้นักเลงปล่อยเด็กๆไปเขาจะทำตามข้อเรียกร้องทุกอย่างเพราะเขาเป็นตำรวจนักเลงบอกเอกัมว่าเขาต้องการตัวเด็กทั้งสองคนเนมัตบอกให้นักเลงจับตัวเธอเป็นตัวประกันแทนเพราะเธอต้องการจะให้เด็กๆปลอดภัยนักเลงถามเนมัตว่าเธอจะไม่ยอมส่งเด็กคนอื่นๆมาแลกกับอาเลียและอามันใช่หรือไม่ซูคีบอกให้เนมัตส่งเด็กๆคนอื่นๆมาให้พวกนักเลงเพราะเขาต้องการลูกชายของเขาคืนมาเอกัมบอกให้ซูคีใจเย็นลงนักเลงถามเนมัตว่าเธอต้องการอาเลียหรือไม่เนมัตบอกเธอต้องการให้เด็กๆทุกคนปลอดภัยนักเลงถามเนมัตอีกครั้งว่าเธอต้องการอาเลียหรือไม่และชี้ปืนไปที่อาเลียอามันกัดมือนักเลงบอกให้อาเลียวิ่งหนีไป เอกัมซูคีเนมัตต่อสู้กับพวกนักเลงอามันได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะซูคีบอกให้เนมัตช่วยลูกๆของพวกเขาและส่งเด็กๆคนอื่นๆให้กับพวกนักเลงเนมัตพยายามหยุดซูคีพวกนักเลงจับอาเลียและอามันไว้ฮาลีนคิดว่าเธอจะต้องทำให้เนมัตดูเป็นคนไม่ดีในสายตาของอาเลียเธอก็หยิบไม้มาตีหัวนักเลงและแกล้งทำเป็นช่วยอาเลียเอกัมถามนักเลงคนหนึ่งว่าใครเป็นคนที่ส่งพวกเขามาเนมัตถามนักเลงว่าทำไมพวกเขาถึงได้สนใจเฉพาะอาเลียกับอามันอาเลียกอดฮาลีนบอกว่าฮาลีนช่วยเธอไว้ฮาลีนบอกอาเลียว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับอาเลียเนมัตสามารถช่วยเธอได้แต่ก็ทำไมถึงไม่ช่วยเอกัมกับเนมัตสอบสวนนักเลงเกี่ยวกับแรงจูงใจของพวกมันฮาลีนส่งสัญญาณให้นักเลงคนหนึ่งนักเลงก็ใช้ไม้ตีศีรษะของฮาลีนและวิ่งหนีไปฮาลีนร้องเรียกเอกัมเอกัมก็รีบมาหาฮาลีนรูปี้กับอภิราชมาที่นั่นตกใจที่เห็นฮาลีนได้รับบาดเจ็บเนมัตบอกว่าพวกเขาช่วยเด็กๆเอาไว้ได้ทันเวลาเธอจะกอดอาเลียแต่อาเลียก็ผลักเนมัตและกอดฮาลีนไว้อาบีกับพวกตำรวจมาที่นั่นเอกัมบอกให้อาบีรีบตามพวกนักเลงไปซูคีต่อว่าเอกัมบอกว่าเนมัตเกือบทำให้อาเลียกับอามันได้รับอันตรายเอกัมบอกซูคีว่าเด็กคนอื่นๆก็มีพ่อแม่รออยู่แล้วพวกเขาจะส่งเด็กคนอื่นๆให้กับพวกนักเลงได้อย่างไรซูคีบอกว่าเด็กพวกนั้นไม่ได้มีแม่ที่ไม่ดีเหมือนเนมัตเอกัมอาจจะไม่ได้รักอาเลียแต่ตัวของเขารักอามันอาเลียไม่ใช่ลูกสาวของเอกัมอย่างนั้นหรือเอกัมบอกให้ซูคีระวังคำพูดอาเลียเห็นอามันได้รับบาดเจ็บก็เป็นห่วงอามันบอกว่าเขาเป็นคนกล้าหาญก่อนที่จะหมดสติไปเนมัตบอกว่าพวกเขาจะต้องพาอามันไปที่โรงพยาบาลซูคีบอกให้เนมัตกับเอกัมอย่ามายุ่งกับอามันเขาจะไม่ลืมทั้งสองเลย ซูคีก็อุ้มอามันเดินจากไปอาเลียบอกให้ฮาลีนพาเธอกลับบ้านเนมัตบอกให้อาเลียไปกับเธอแต่อาเลียก็ผลักเนมัตฮาลีนก็พาอาเลียเดินจากไป ต่อมาทุกคนกลับมาที่บ้านครอบครัวรันทาวา เอกัมบอกทุกคนว่าภาพจากกล้องวงจรปิดที่โรงเรียนถูกลบไป เรนุกาบอกให้อาเลียกินอาหาร เนมัตจะป้อนแต่อาเลียปฏิเสธที่จะกิน อาเลียกอดฮาลีนบอกว่าเธออยากจะนอนแล้ว เธอจะไม่คุยกับเนมัตเพราะเนมัตไม่ช่วยเธอและยังทำหน้ากากลิงเธอหายอีกด้วย เนมัตยังแต่งหน้าให้เธอจนทำให้เธอมีอาการแพ้ทำให้ทุกคนล้อเลียนเธอ ฮาลีนแกล้งบอกให้อาเลียว่าอย่าได้พูดแบบนี้ พวกเธอจะพาเนมัตไปนอนที่ห้องด้วย อาเลียปฏิเสธบอกว่าตัวเธออยากจะนอนกับฮาลีน เนมัตบอกให้ฮาลีนกล่อมให้อาเลียนอนหลับส่วนเธอจะไปเตรียมนมใส่ขมิ้นมาให้ ฮาลีนก็ยิ้มเยาะและพาอาเลียเดินจากไป ต่อมานิมโมเห็นเนมัตยืนครุ่นคิดอยู่ที่ระเบียงจึงมาถามว่าเป็นอะไร เนมัตบอกตัวเธอกังวลเกี่ยวกับอาเลียเพราะว่าอาเลียกลัวมาก นิมโมบอกว่าเดี๋ยวอาเลียก็จะลืมไปเอง เนมัตบอกว่าอาเลียจะจดจำเรื่องนี้ นิมโมบอกให้เนมัตอย่าได้คิดมาก เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับอาเลียก็จริง แต่อาเลียจะโกรธเนมัตไม่นาน เนมัตเห็นด้วยบอกว่าอาเลียจะหายเป็นปกติในเร็ววันนี้ที่ในห้องอาเลียบอกฮาลีนว่าตัวเธอเกลียดเนมัตถามฮาลีนว่าทำไมฮาลีนถึงอยู่กับเธอไม่ได้ เพราะฮาลีนก็เป็นแม่ที่แท้จริงของเธอ พวกเธอควรจะอยู่ด้วยกัน ฮาลีนบอกว่าเธออยู่กับอาเลียเพราะว่าเธอเป็นภรรยาของเอกัม เธอรักพวกเขาทั้งสองคน แต่ว่าตอนนี้เนมัตเป็นภรรยาของเอกัมแล้ว ดังนั้นตัวเธอจะต้องทิ้งพวกเขาทั้งสองไปอยู่ที่แคนาดา อาเลียกอดฮาลีน ฮาลีนก็บอกว่าตัวเธอไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ได้อย่างไรโดยไม่มีกันและกัน เอกัมมาหาเนมัตที่ระเบียงบอกให้เธอไม่ต้องกังวล เพราะอาเลียเป็นแค่เด็ก บอกให้เนมัตอย่าจริงจังกับคำพูดของอาเลีย เนมัตถามถึงอามัน เอกัมบอกว่าอามันอยู่ที่โรงพยาบาลและปลอดภัยดี พวกนักเลงจะต้องถูกจับ เขากำลังสงสัยว่าทำไมพวกนักเลงถึงแยกอาเลียออกจากเด็กคนอื่นๆ และมันจะต้องมีเหตุผลบางอย่าง
As you fade away. As you fade away.